หลุด หมาก คิม เฉลยบ้านที่เขาใหญ่ใช่เรือนหอหรือไม่ เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง ทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญ และนางเอกสาวคิมคิมเบอร์ลี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมาจนทำให้คนที่ดูเป็นต้องยิ้มตาม และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะแจกความหวานกันถี่ยิบ ก่อนหน้านี้หมากและคิมได้พาทัวร์บ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่ บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆ บอกเลยว่าบรรยากาศน่าอยู่วิวดีเหมือนอยู่ต่างประเทศ บริเวณรอบๆบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ แถมยังมีลานดาดฟ้าไว้นอนดูดาวอีกด้วย